สวัสดีค่ะ บุบผาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อต่อดอกอีกตัวหนึ่งค่ะ ตัวนี้เป็นลายถักง่ายๆนะ ลายถักง่ายๆ แต่ว่าเขาทำเป็นเสื้อแขนกุดค่ะ เสื้อแขนกุด ทีนี้ตัวตัวนี้นะคะ ก็คือเขาต่อ ต่อในแนวเอียงนะ แนวเอียง เอียงดอกค่ะ เอียงดอก ถักออกมาเป็นเหมือนเสื้อคลุมทับอีกทีหนึ่งค่ะ แต่บุภาว่ามันก็สวยดีนะ แต่ของเขาเนี่ยด้วยอาจจะเป็นไหมสีสลับเนาะ ไหมสีสลับ แต่ของบุภาเนี่ยมีสี สีน้ำเงิน สีน้ำเงิน อ่ะ เดี๋ยวจะมาถักลายให้ดูเป็นตัวอย่างค่ะ เดี๋ยวเรามาดูลายถักกันค่ะ อันนี้ที่ ที่ถักมาแล้วนะคะ ดอกจะไม่ใหญ่นะ ดอกจะไม่ใหญ่ เนี่ยค่ะ ดอกเล็กๆนิดเดียว ที่บุภาแปลงแบบเขานะคะ จะมีตรง ตรงจุดนี้นะ ของเขาน่าจะใช้แค่สองหลัก แต่ของบุภาเนี่ยใช้สามหลัก เพื่อให้มัน ให้มันใหญ่หน่อยค่ะ ให้มันใหญ่หน่อย นี่นะคะ อันนี้ทำคอก็คือลักษณะต่อ ต่อก็คือจะเอียงแบบนี้นะคะ ต่อเอียงแบบนี้นะ ก็จะได้คอแหลมค่ะ ด้านหลังเราก็ถักชน ถักชนคอเลยนะคะ ด้านหลังนะ เราจะไม่ ไม่แหลมหน้าแหลมหลังนะ เราแหลมเฉพาะด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ อันนี้บุภาใช้ไหม ใช้ไหมจะเป็นไหมซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบของวีนัสนะคะ สีนี้เลย สีตามนี้เลยนะคะ เข็ม ศูนย์จุดเก้าห้า มิลลิเมตร หรือเข็มเบอร์เจ็ดค่ะ เบอร์เจ็ดนะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการถักลายกันค่ะ อันนี้เสื้อตัวนี้บุภาเอามาสอน ถักลายนะ ถักลายให้ดูเป็นตัวอย่างหลากหลายลาย ตอนนี้เราขึ้นต้นด้วยห้าโซ่นะคะ ห้าโซ่นะ ทำเป็นห่วง แล้วก็ทำเป็นหลักนะคะ เป็นหลัก ในห่วงแปดหลักค่ะ แปดหลักนะ ทำโซ่ขึ้นมา สาม สี่ ห้า หก หก นะคะ พันหัวเข็ม หนึ่ง สอง สาม แปดหลักนะคะ ในห่วง เว้นสามโซ่ค่ะ แมวไม่มีเจ้าของ <laughs> มากัดกัน แมวจะเยอะมากในหมู่บ้าน บางคนก็รักแมว บางคนก็ไม่ชอบแมวนะ ก็จะมาอยู่ บ้านบุพาต้นไม้เยอะค่ะ มันจะมาอยู่ พอดีปลูกใบชะพูไว้ มัน มัน มันมีที่ซ่อน <laughs> ก็เลยจะมา แปดหลักนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหลัก เว้นสามโซ่ อันนี้มันจะเป็นดอกไม่ ไม่ใหญ่นะคะ ดอกไม่ใหญ่ ดอกประมาณ ประมาณนี้เอง นี่นะคะ เกี่ยวเข้ามานิดนึง เกี่ยวเข้ามาในตรงกลางนิดนึงนะคะ นี่นะ ลืมดูโทรศัพท์ อันนี้ถักขึ้นไปสามโซ่นะคะ สามโซ่ สี่หลักค่ะ ใน ใน ในห่วงนี่นะ ให้ได้สี่หลัก นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เว้นห้าโซ่ค่ะ ถักวนรอบไปค่ะ มันจะได้แปดกลีบนะ แปดกลีบ อันนี้เราจะต่อดอกในแนวเอียงนะคะ แนวเอียงนะ เป็นคอแหลม เว้นห้าโซ่ พันหัวเข็มหนึ่งครั้งค่ะ มันจะเป็นดอกเล็กๆนะ ด้วยที่เราใช้ไหมซัมเมอร์ค่ะ แต่ว่า ตามของนางแบบก็น่าจะเป็นไหมซัมเมอร์นะ เพราะดอกมันเล็กๆเหมือนกัน แต่ไหมของต่างประเทศไหมเขาจะสวยค่ะ ไหมเป็นมัน แต่บ้านเราก็มีนะ ไหมที่สวยๆ แต่มันจะแพง แต่ว่าบุภาว่าไหมวีนัสนี่มันก็โอเคนะ มันได้อยู่ เดี๋ยวนี้ถักก็จะใช้เบอร์ยี่สิบถักค่ะ เบอร์สิบหกมันก็จะเล็กไปหน่อยเนาะ ด้วยความที่ไหมเส้นใหญ่หน่อยมันก็จะถัก คือดอกมันก็จะโตขึ้นมานิดหนึ่งค่ะ เวลาถักดอกนะ แล้วก็ ถักได้ ได้เสื้อไวกว่า บุภาลองใช้ เบอร์สิบหก สองเส้น มันสวยสู้เบอร์ยี่สิบเส้นเดียวไม่ได้ เพราะเวลารีด เวลาเราถักอะค่ะ ด้วยไหมมันเป็นสองเส้นนะ มันไม่ผสานกันอะ เราดึงมาสองเส้น เวลาถักมันก็จะงองอ คือมันจะไม่ ไม่เรียบสวยเหมือนเส้นเดียวอะ สู้เส้นเดียวไม่ได้ค่ะ ถ้าถักแนะนำว่าถักเส้นเดียว อย่าถักสองเส้น ตรงมุมนี้นะคะ ใช้สอง สองโซ่นะ สองโซ่ แล้วเกี่ยว เวลาเกี่ยวอะค่ะ ปักไปบนโซ่เลยนะ ปักไปบนโซ่นะคะ ให้มันอยู่นะ มันเป็นสีน้ำเงิน ตกเย็นมองไม่ค่อยเห็นละ นี่นะคะ แล้วก็ทำ สอง สาม สี่ ห้า ห้าโซ่ก่อนค่ะ แล้วก็มาทำมุม ทำมุมเลยนะคะ หนึ่ง ตามแบบเขาใช้สองนะคะ ใช้สอง ใช้สอง สองหลักนะ แต่ของบุภาใช้สามหลักนะ ท่านผู้ชมจะใช้สองหลักหรือสามหลักก็ได้ แล้วแต่ ถ้าสองหลักมันก็จะไอ้นี่หน่อย แต่บุภาจะเอา มันค่อนข้างนี่นิดนึง ก็เลยเอาสามค่ะ และตรงนี้บุภาใช้แปด ใช้แปดโซ่นะคะ ถ้าสิบโซ่ก็จะยาวไป ตรงที่ต่อกันเนี่ยค่ะ ก็เอาแปด นี่นะ อันนี้ใช้สาม เดี๋ยวพอได้สองมุมบุภาจะไปต่อนะ ได้สองมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าโซ่เกี่ยวตรงนี้ แล้วก็ห้าโซ่ แล้วก็ทำมุมเลยค่ะ เพราะด้วยดอกมันแค่แปด กลีบ มันแค่แปดกลีบนะ นี่นะคะ เป็นลายเรียบๆค่ะ เป็นลายเรียบๆ แต่อันนี้เขาจะไหมเป็นประมาณมันๆ วาวๆหน่อยนะ ไหมจะสวยอยู่นะ ถ้าใช้ไหมดีก็ได้ค่ะ ไหมสวยๆนะ แต่อันนี้ด้วยบุปผาถักเยอะ ก็จะใช้ไหมประมาณนี้ ถ้าไหมแพงอะค่ะ สมมติว่าเราจะขายอะ เราขายถูกไม่ได้นะ มันต้องขายแพงเนาะ คืออันนี้ก็ราคาก็ถ้าขายก็จับต้องได้ นี่นะคะ ดอกมันจะไม่ใหญ่มากนะ ประมาณนี้ เดี๋ยวบุปผาจะไปต่อมุมนะคะ ต่อมุม ตรงนี้มันแปดใช่ไหมคะ เราเวลาเราไปต่อเราก็สี่โซ่ค่ะ สี่โซ่นะ ตรงคอแหลมนะคะ เรา เราแหลมได้ที่แล้วนะ แต่ว่าเราจะต้องต่อออกมาอีก ต่อออกมาอีกนะคะ เป็นฐาน นี่นะ สี่โซ่ นี่ใช้สองโซ่นะคะ สองโซ่นะ มัดเกี่ยวฝั่งนี้ก่อนนะคะ นี่นะ แล้วก็สองโซ่ กลับมาเกี่ยวฝั่งนี้ แล้วก็สองโซ่ เกี่ยวฝั่งนี้ก่อน เนี่ยค่ะ แล้วก็สองโซ่ แล้วก็มาทำมุมนี่นะ ทำมุม หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่โซ่ เป็นดอกเล็กๆค่ะ ถักแบบ ลายง่ายๆนะ ลายง่ายๆ ห้าโซ่ ก็จะมาชนจุดที่เราเริ่มเนี่ยค่ะ แล้วก็ตัดใหม่ เนี่ยนะ เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่งเราต่อ ทีนี้เราก็จะมาต่อ ที่จะทำตรง ตรงด้านหลัง ตรงคอค่ะ แนวตรง นี่นะคะ ตรงนี้นะคอ เห็น เพราะบุผาใช้สองมันมันไม่พอค่ะ ตรงนี้ต่อมาอีกดอกหนึ่งพอต่อมาอีกดอกหนึ่งเราก็ต่อตรงนี้นะคะ ต้องมีตรงนี้ต้องมีต้องมีอีกดอกหนึ่งนะ ตรงนี้มีอีกดอกหนึ่งแล้วเราก็มาต่อตรงขอบเนี้ยค่ะ ต่อขอบเนี้ยมาเป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นะ เป็นแนวเส้นตรงแบบนี้นี่ต่อมา มันก็จะได้ ด้านหลังเนี่ยมันก็จะชนเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเราเอา เอาน้อยเอาตรงเนี้ย ตรงคอเดี๋ยวมันจะสวมไม่ได้นะ ตรงเนี้ยบุผาว่ามันหัวบุผาก็จะใหญ่ใหญ่อยู่นะ ก็จะเอาตรงเนี้ยค่ะ เนี่ยต่อ ต่อตรงนี้ดอกต่อดอกตรงนี้มา ฝั่งนี้ก็อีกดอกหนึ่งเนี่ยนะคะ อันนี้วิธีต่อดอกนะ ตรงคอ ทำออกไปก็จะเป็นแขนเนี่ยค่ะ ลายนี้ แต่บางคนที่ตัวเล็กตัวเล็กก็ใช้แค่ตรงนี้ก็พอเนี่ย ขึ้นไปแค่สองก็พอ แต่บุผาไม่ได้ค่ะ คนตัวใหญ่ มันจะใส่ไม่ได้ <laughs> นี่นะคะ สีมันจะเข้มไปนิดนึง แต่ว่า ก็ออกมาบุผาว่าก็จะสวยอยู่นะ เนี่ย คือ คือเขาใส่ข้างในสีขาวค่ะ มันเลยเด่นเนาะ มันเลยเด่นสีขาวนะ ตรงนี้มันก็จะเป็นแหลมๆมาเงี้ย เราก็เออเป็นอีกแบบหนึ่งก็สวยดี แต่ตรงข้างตรงตรงวงแขนเนี่ยค่ะ พอต่อไปวงแขนอาจจะเป็นครึ่งดอก ตรงนี้นะ ให้เข้ามุมวงแขนนะเนาะ อ่า เป็นเข้าดอก แต่ว่าถ้าบุผาถัก ก็จะไม่เป็นแขนกุดค่ะ คือบุผาจะไม่ใส่เสื้อแขนกุด เพราะมันใส่ออกไปไหนๆไม่ได้นะ แขนเราไม่สวย ก็จะเป็นเสื้อมีแขนน่ะ อ่า เนี่ยค่ะ ก็เอามาฝากท่านผู้ชมด้วยลายง่ายๆอีกตัวหนึ่ง ก็ลองทำกันดูค่ะ อันนี้เป็นประมาณเสื้อคลุมทับเนาะ เสื้อคลุมทับ หรือใส่ตัวเดียวก็สวยอยู่นะ อืม สวยอยู่ค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ